ตูม ปัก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  ช่างไม่ประเมินกำลังตัวเองเอาซะเลย การโจมตีของข้าไม่สามารถทะลุอาณาเขตป้องกัน ส่วนนอกด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าคนที่อยู่ด้านในจะมีเขตแดนสูงล้ำกว่าข้า คงจะเป็นไปไม่ได้ที่จะรอดจากที่นี่แล้ว หรือว่าสวรรค์ต้องการลง ฝังสำนักลบ ฝังสำนักกระบี่เมฆาของข้าจริงๆงั้นเหรอ ในเมื่อยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้ว งั้นข้า ก็จะต้องลากพวกแกไปด้วยให้ได้ อย่าอ้อ แย่แล้ว เขากำลังจะระเบิดตัวเอง เป็นบรรพบุรุษ เขาลงมือแล้ว มับ เมื่ออยู่ต่อหน้าข้า มันก็แค่ของเล่นเด็กเท่านั้นแหละ จับ บรรพบุรุษ มันคืออะไรกัน ไม่ใช่ว่าเขากำลัง ระเบิดตัวเองหรอกเหรอ เจ้าหมอนี่มันตั้งใจจะระเบิดตัวเอง ผลก็คือ ข้าพบร่องรอยจิตสำนึก ต้องการหลบหนี ไปท่ามกลางความโกลาหล น่าเสียดาย ยังไม่ได้ถามเขาว่าทำไมถึงต้องการทำลายสำนักมังกรเทวะของเรา ศิษย์น้อง เจ้าจงดูให้ดี บรรพบุรุษเราน่ะ ไม่จำเป็นต้องถามก็ได้คำตอบที่ต้องการแล้ว จริงงั้นเหรอ สุดยอด อืม สำนักกระบี่เทวะ มีคนที่เรียกตัวว่าปราชญ์กระบี่ใช่ไหม ปะ ปราชญ์กระบี่ รีบบอกมา บรรพบุรุษกำลังรอเจ้าอยู่ สำนักกระบี่เทวะเป็นสำนักแรกในแคว้นกูเยว และมีคนที่ถูกเรียกว่าปราชญ์กระบี่อูอยู่เป็นเพราะเขาคนนี้เอง สำนักกระบี่เทวะจึงสามารถกลายเป็นสำนักอันดับหนึ่งแห่งแคว้นกูเยวได้สำเร็จ แต่ว่าหนึ่งร้อยปีต่อมา ปราชญ์กระบี่เฒ่าเก็บตัวฝึกฝนเพื่อทะลวงด่านเขตแดนสะพานเทวะ และไม่ปรากฏตัวอีกเลยนับจากนั้น นี่มันไม่ถูกต้อง หากสำนักกระบี่เทวะเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง แต่พวกเขาก็อยู่มาเพียงร้อยปีเท่านั้น แต่สำนักมังกรเทวะของข้าถูกไล่ล่ามาเกือบห้าสิบรุ่นแล้ว สำนักกระบี่เมฆารับคำสั่งจากสำนักกระบี่เทวะ งั้นใครคือผู้อยู่เบื้องหลังสำนักกระบี่เทวะกัน บรรพบุรุษ หรือว่าศิษย์พี่หญิงจะอยู่ที่สำนักกระบี่เทวะ ไม่ใช่ ข้าค้นวิญญาณของผู้อาวุโสสำนักกระบี่เมฆาพบว่าเขาทำตามคำสั่งของปราชญ์กระบี่ก่อนที่จะกักตัว ดังนั้นเขาไล่ล่าสำนักมังกรเทวะของเราตั้งแต่หนึ่งร้อยปีก่อน น่าเสียดายแต่ไม่พบข้อมูลของศิษย์พี่หญิงเจ้า บัดซบ อย่างที่คิดศิษย์น้องของข้าถูกสำนักกระบี่เมฆาของเจ้าจับตัวไป เขาเป็นเจ้าสำนักที่ไม่รู้เรื่องราวอันใด เป็นผู้อาวุโสใหญ่ นำเหล่าผู้อาวุโสและศิษย์ลงมือ เอ๊ะ งั้นเราจะทำยังไงดี เจ้าคือสำนักมังกรเทวะ เรื่องอะไรแบบนี้ก็ตัดสินใจเอาเองเถอะ เอ๊ะ ข้างั้นเหรอ หืม ฮึ ถือว่าเจ้าโชคดี วันนี้ข้าอารมณ์ดี แต่ว่า สำนักกระบี่เมฆาก็ไม่อยู่แล้ว เจ้าใช้สมบัติทั้งหมดที่มีแลกชีวิตของเจ้าเป็นไง โอ้ ข้าเข้าใจแล้ว กวาดสมบัติให้เรียบ เอาทรัพยากรมาให้หมด เออ สำนักของข้าถูกทำลายหมดแล้ว ข้าคงบอกได้เพียงว่า สมบัติที่เหลืออยู่ก็คงจะเป็นเส้นชีพจรภูเขาเท่านั้น โอ้ จริงสิ นี่เป็นกระเป๋ามิติของข้า คงเหลือเพียงเท่านี้แหละ ในเมื่อเจ้าเข้าใจก็ดี ครั้งนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไป ไปส่งจดหมายหาสำนักกระบี่เทวะ ให้ตาแก่ปราดกระบี่นั่นรอได้เลย ช้าเร็วข้าต้องไปคิดบัญชีกับเขาแน่ พรึบ